น้องกรดพิทยาคมสะอาดล้ำเรื่องลือนามงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี
เหล่านักเรียนรู้จักสามัคคี
เรียนเก่งดีมีสุขไม่ลำเค็ญ
โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ของอำเภอบรรพตพิสัย 1 ใน 15 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ชุมชนอันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนหนองกรดพิทยาคม เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตแบบสังคมบ้าน อันสงบ ร่มเย็น เป็นท้องถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีลำคลองไหลผ่าน ผู้คนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร และดำรงชีวิตเรียบง่าย มีความสุขในความเป็นอยู่ สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จำได้ กิจกรรม ที่ทำไป ยังตรึงหาไทยน้อมน้ำใจผูกพัน เป็นโรงเรียนเป็นบ้าน
เดิม ตำบลหนองกรดยังไม่มีโรงเรียนมัธยมศึกษา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2519 นายมงคลเอี่ยมสำอาง ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาจังหวัดนครสวรรค์ เขตอำเภอบรรพตพิสัย ได้ดำเนินการก่อตั้งโรงเรียนในระดับตำบลขึ้นเป็นผลสำเร็จ และได้นำเรื่องเข้าปรึกษาสภาตำบล และกลุ่มครูอาจารย์ในโรงเรียนต่างๆ ในตำบลหนองกรด ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ให้จัดตั้งในเขตตำบลหนองกรด ต่อจากนี้สภาตำบล โดยมีนายพิสิทธิธุวดาราตระกูล กำนันตำบลหนองกรด เป็นประธาน ได้ดำเนินการจัดหาสถานที่ก่อสร้าง ในที่สุดได้ซื้อที่ดินของนายหุ้ยพงแซ่ฮั่น เนื้อที่ประมาณ 28 ไร่เศษ เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท และได้จัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง จำนวน 6 ห้องเรียน เป็นเงิน 60,000 บาท โดยได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนในตำบลหนองกรดเป็นอย่างดี ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ เช่น โต๊ะเรียน เก้าอี้ กระดานดำนั้น เป็นของโรงเรียนวัฒนศึกษา ซึ่งนายประสงค์วงศ์สุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้มอบให้
บนความใฝ่ฝัน จึงต้องศึกษา
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 จึงได้ดำเนินการเปิดเป็นทางการ โดยมีนายสิทธิเดช นรัฐรักษา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ มาเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 ได้รับนักเรียนจำนวน 67 คน ชาย 40 คน หญิง 27 คน ครูอาจารย์ 4 คน ชาย 2 คน หญิง 2 คน โดยมีนายสุชาติกิติมานนท์เป็นครูใหญ่ อาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียน คืออาคารเรียนแบบถาวร 106 ต จำนวน 8 ห้องเรียน หรืออาคารวิจิตรปัญญาในปัจจุบัน
บ้านพังเต็มคังนั่นมามาคามน้องปรือมาตามของคอตามมาแต่ไกล
โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียวของตำบลหนองกรด พระพุทธวิโมกข์เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว เป็นสีประจำโรงเรียน
ถิ่นเอ่ยถิ่นนี
ดอกบัวเป็นตราประจำโรงเรียน
้
แคนาเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน
แดนเขียวขจีมีค่า
และนกพ.เป็นอักษรย่อของโรงเรียนหนองกรดพิทยาคม
สัญ ต้นแคนา ร่วมเรียนกันมาทุกชีวารื่นรม สุขเอ่ยสุขสันต์ ในทุกคืนวันจำได้
ปัจจุบัน
กิจกรรม
บริหารสถานศึกษาโดย
ที่ทำไป
ผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีประทีปอนันนาวี
ยังตรึงหทัยน้อมนำใจ ผูกพัน เป็นโรงเรียนเป็นบ้านเป็นสถานฝึกทักษะนานา ศิษย์เก่าชาวประชา
ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนหนองกรดพิทยาคมที่ว่า
ร่วมกันพัฒนาให้นอก
มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุผลตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เก็บปัดปัดกวาดถูถูพร้อมใจ จัดระเบียบและสัดส่วนให้สะดวกใช้งาน
ด้วยเป้าหมายให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ ประสบการณ์ และสามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ มีบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน
ฝึกทักษะสร้างนิสัยติดตัวไปนิรันดร์ เก็บเก็บปัดปัดกวาดถูถูพร้อมใจ จัดระเบียบเป็นสัดส่วนให้สะดวก
ด้วยแนวคิดนโยบายบริหารการศึกษาตาม 5 พันธกิจ พันธกิจที่ 1 พัฒนาผู้เรียน พันธกิจที่ 2 พัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน พันธกิจที่ 3 พัฒนาบุคลากร พันธกิจที่ 4 พัฒนาระบบบริหารจัดการ พันธกิจที่ 5 พัฒนาสภาพแวดล้อม
แทบทุกเวลาไม่ปรารถนา
บนความใฝ่ฝัน จึงต้องศึกษา ทุกคนเกิดมาต้องหาวิชาใส่ตน
แม้ถึงจะลำบากต้องฝึกฝนแต่เกิดเป็นคนก็ต้องทน
การดำเนินงานในพันธกิจที่ 1 มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อการพัฒนาสู่การเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระวิชา การดำเนินงานในพันธกิจที่ 2 มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีวินัย มีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมด้วยจิตสาธารณะ มีจิตใจที่แจ่มใส ยิ้ม ไหว้ ทักทายกัน ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ และให้ความสำคัญกับปัญหาสังคม โดยร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข และองค์กรแพทย์ ในการเป็นโรงเรียนแกนนำ จัดกระบวนการเรียนรู้เพศศึกษารอบด้านในสถานศึกษา การดำเนินงานในพันธกิจที่ 3 มุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากร ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ มีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูได้อบรมพัฒนาความรู้ และการศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน
ไม่พอศึกษา จากครู ต้องอ่านหนังสือท่องอินเทอร์เน็ตหาดูถ้าอ่านไม่
การดำเนินงานในพันธกิจที่ 4 มุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการมีส่วนร่วมของบุคลากร ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจัดพื้นที่สืบค้นข้อมูลสารสนเทศ และการจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมของโรงเรียน พัฒนาความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาเครือข่ายผู้ปกครอง เป็นประจำทุกปี
ควรต้องฝึกฝนต่อวัน อ่านให้แตกฉานแล้วจำขีดเขียนส่งครู มากมายสาระ เลือกมาลอง
การดำเนินงานในพันธกิจที่ 5 มุ่งเน้นการพัฒนาสภาพแวดล้อม บรรยากาศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน การจัดห้องเรียนให้เหมาะสำหรับการจัดการเรียนการสอน ห้องสมุดมีชีวิต ภายในมีหนังสือน่าอ่านมากมาย มีบริการรถเข็นความรู้เพื่อให้บริการนอกสถานที่ ห้องน้ำที่สวยสะอาด ตามโครงการส้วมสุขสันต์
อยากได้ความรู้ต้องพร้อมใจรักการอ่าน
โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม เจริญเติบโตท่ามกลางชุมชนอันเข้มแข็ง ที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาและเยาวชน จนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่น่าภาคภูมิใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในหลายๆด้าน เช่น โรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่านยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในฝันรุ่น 3 โรงเรียนดีประจำอำเภอ การดำรงมาตรฐานด้านโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง อย่างต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 2 จากกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนชนะการประกวดส้วมสุขสันต์ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้องสมุดดีเด่น กีฬาดีเด่น และความเป็นเลิศในทุกทักษะการเรียนรู้
อย่าประหยัดหันมาเถอะพี่น้องตอบสนองไม่ทันลงดอย
ทำให้พลังเพิ่มพูนเพียบพร้อม ช่วยหล่อหลอมวินัยจราจร ไม่รวมกลุ่มทุกคันต้องเล่นซ้อน ภาพสะท้อนถึงความ
โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม สถานศึกษาของชุมชนแห่งนี้ จะต้องก้าวหน้า จะพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้ง ด้วยพลังกาย พลังใจ พลังความร่วมมือ ด้วยจิตมุ่งมั่น สร้างสรรค์เยาวชนให้ประสบความสำเร็จในสถานศึกษา เป็นคนดี มีความสุขในสังคม ด้วยวิสัยทัศน์ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุผลตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
น้องกรดพิทยาคมสะอาดล้ำเรื่องลือนามงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี
เหล่านักเรียนรู้จักสามัคคี
เรียนเก่งดีมีสุขไม่ลำเค็ญ น้องกรดพิทยาคมเตือนจิตตัว
รูปดอกบัวลอยอยู่ชูให้เห็น
สีน้ำเงินขาวคู่อยู่เช้าเย็น
ธงชัยเน้นคุณธรรมประจำตน
เกียรติประวัติ เลื่องลือไกล ทั่วถิ่นไทยเราคือหนึ่ง